ล้อแท้สายลุยรุ่นใหม่รุ่นล่ามาหาแล้วครับที่นี่เจ๊ฟ้ายางยนต์ดอนเมืองครับผมคลิปนี้พาชมเลยครับล้อแท้จากค่าย COSMIS รุ่นใหม่ล่าสุดครับผม COSMIS X8 ขอบ 20 กว้าง 10 นิ้ว Offset -25 โอ้โหสีดำเงา CNC ข้างก้านและเป็นล้อรีดเบาด้วยครับผมโอ้โหมาเต็มสเต็ปจริงๆครับผมประกบคู่สุดยอดยาง Japan ไปเลยครับ Toyo RT นะครับตัวนี้ขนาด 25 50 20 ใส่กับ Ford Everest และคันนี้มีพิเศษไปชมกันครับนี่เลยฮะโจทย์ของคันนี้ครับลูกค้าไปทำการ wide body หรือดึงโป่งออกมานั่นเองครับทำให้ล้อเดิมๆนะครับหายเข้าไปในซุ้มเยอะพอสมควรมาหาเราครับจัดล้อแท้ตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันครับ เรียบร้อยหล่อพร้อมลุยพร้อมเดินทางหล่อรับปีใหม่แล้วครับผมต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้าท่านนี้มากๆเลยนะครับเมื่อกี้ที่เราพาไปชมเนาะก็จะเป็นล้อเดิมนะครับหายเข้าไปในตัวรถเนี่ยเยอะมากๆพอใส่ล้อสเต็ปนี้ออกมาโอ้โหออกมาพอดีเป๊ะครับย้ำว่าไม่มีการลองอะแดปเตอร์นะครับไม่มีการเสริมเติมแต่งอะไรทั้งนั้นใส่แค่ล้อและยางให้ตรงสเปคก็หล่อแล้วนี่ครับย้ำกันอีกทีนึงนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้รุ่นใหม่จากค่าย COSMIS ครับ COSMIS X8 ขอบ 20 กว้าง 10 นิ้ว Offset -25 จับคู่สุดยอดยาง Japan ครับ TOYO RT 25 50 20 โอ้หล่อลงตัวครับไม่ต้องดัดแปลงเดิมๆสวยเป๊ะนะฮะ ชอบเรื่องล้อยางนะครับมาคุยกับเราครับที่นี่เจ๊ฟ้ายางยนต์ดอนเมืองเราเก็บล้อยางหลากหลายสเปคให้กับทุกความต้องการนี่ครับมาดูด้านหลังอีกทีหนึ่งเป็นไงฮะต้องบอกว่าเป๊ะเวอร์ครับนี่ครับโอ้โหออกมาสุดๆครับย้ำอีกทีหนึ่งไม่มีการลองอะแดปเตอร์ใดๆทั้งสิ้นครับเป๊ะปังมากที่สุดครับผมนี่ขอชมมุมท้ายอีกหนึ่งมุมโอ้โหออฟเซ็ตสวยๆครับ ล้อแท้ล้อเบาจับคู่สุดยอดยาง Japan จบฮะสเต็ปนี้ขับไปที่ไหนใครๆก็มองโอเคครับผมถ้าไงก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับหากคุณเป็นสายลุยให้มาคุยกับเราครับที่นี่เจ๊ฟ้ายางยนต์ดอนเมืองล้อยางมีมากกว่า100รายการมีทุกสเปคที่บริษัทผลิตครับผมสนใจใส่รถรุ่นไหนยังไงมาคุยกันที่หน้าร้านจัดการให้ขอบคุณครับ